ส่วนตรงนี้จะเป็นวิธีการทำนะคะ
ค่ะของหนูนะคะจะใช้เป็นขวดน้ำเซเว่นนะคะ ก็คือจะใช้เป็นขวดที่เหมือนทรงนาฬิกาทรายนะคะ ที่ตรงกลางมันจะบุบเข้าไปค่ะจะให้สามารถสอดเข้าไปได้ค่ะ จะใช้เป็นสองขวดนะคะ ตัดเป็นอันยาวหนึ่งอันแล้วก็อันสั้นหนึ่งอันสั้นหนึ่งอันนะคะ
ส่วนของหนูนะคะจะใช้เป็นแบบเต็มใบนะคะ ไม่ต้องตัดนะคะ แล้วก็กระดาษนะคะเราใช้เป็นกระดาษ reuse นะคะ ที่เคยใช้มาแล้ว แล้วก็สามารถวาดรูประบายสีตามที่ชอบได้เลยค่ะ
ค่ะส่วนของหนูนะคะก็จะตัดเป็นเหลี่ยมๆนะคะ เป็นสีๆคือแล้วแต่ชอบเลยค่ะว่าแต่ละคนจะตกแต่งแบบไหนนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ของหนูนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะตัดมาใช่ไหมแล้วก็จะเจาะจะเอาด้านที่ยาวเจาะเป็นรูนะคะ หรือว่าด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาประกบกันนะคะ ถ้าใครมีกาวกาวร้อนสามารถ ใช้กาวร้อนให้ติดกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษแปะได้เลยค่ะ
ส่วนของหนูนะคะก็จะเจาะเป็นช่องใส่เหรียญนะคะ เป็นอันข้างบนค่ะ แล้วก็แปะกระดาษได้เลยค่ะ
แต่นี้นะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะ ที่เราทำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แปะบนล่างด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเอาไว้ดูก็เหลือไว้สักทางหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะก็จะทำเป็นรูปบัวนะคะ เป็นเหรียญเต็มใบ เราจะมาลองหยอดให้ดูนะคะ เราก็สามารถดูได้นะคะว่าในนี้มีเงินเท่าไหร่แล้วค่ะ
อันนี้ก็ดูได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ